ครับปูกราบ
การค่ะปู
อืมอืม
ค่ะ
นมัสการครับปู
อืมอืมเดี๋ยวนะ
นมัสการค่ะ
ค่ะ เอาพี่น้องมานะคะ ฟังตัวเลขแนวทางจากปากปูหาเจ็ดแปดเลยนะคะ เนาะคลิปนี้นะคะ
มาปูสิเน้นให้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ
สามตัว
เอา
โอ้ปูลงให้สามตัวเลย
เอาปูไห่หอดสามตัว
ตัวหอดสามตัวแล้วบาทงวดนี้
เนาะเนาะ เอาแขนแขนแล้วนะคะปูนี่
โอเค
ให้ฮอดสามตัว
บนวิ่งบน วิ่งหากับเก้า
บนไปหา
ล่างกับวิ่ง วิ่งบนล่างห้ากับเก้า นั่นกันนะ
อ๋อวิ่งบนล่างเลย
หาก็เก้า
วิ่ง
โอ
วิ่งทั้งบนล่าง้เลย
บนล่างหาหาวิ่งบนล่างเลยได้
ค่ะค่ะ โอ้ย
มันจะมาทั้งบนทั้งล่าง
โอ้
หากับเก่านี่บ่ปู
ว่า
มั่นใจว่ามาบนมาล่าง
ว่ามั่นใจละจังเบิ่งเรียกกันมองตัวนี้หรอก
โอ้ เอาปูว่าถาเบิงเลยว่าสั่นพี่น้อง
โอ้ปลูกฟ้าขาเบิ่ง
ปูว่าถาเบิงเลยนะคะ
มันมันใจครับขาเบิ่งเลย
ใส่เสื้อเก่าห่อเลยบ่ปู
ชื่อเก่าละคนจังหูจัก
ซื้อก็
นั่นเอาพี่น้อง <laughs>
ขันผู้บักแตงมั่วผู้บักอือบักหยังก็บ่หูจัก
บ่ฮู้แล้วค่ะ ปูก็เจ้าจื้อได้หาเจ็ดแปดเนาะ
ผู้หาเจ็ดแปด ขนาดเมื่อนั้นเขามาได้ ใครก็ที่เคยมาเนี่ยเก้าแปดเมื่อแบบ
เน้นตัวเดียวเลยบ่ค่ะ ปูล่าง
ไม่เท่านี้
ล่างเล่นตัวเดียว้หางเดียวอ่อนแขนเลย
โอ บนกระหางเดียวแคนแคน
หางเดียว
โอ้ แต่ว่าสามตัวบ่อยากหา
ก็คือเฮ็ดในเบิ่งได้เด้ลอยมาไล่เนาะลอยมาไล่มันลง้หาเนาะ
โอ เลยมาไล่ลงหา มันใจซ้ำได้ค่ะปูงอันนี้เฮา
กันนี่เดี๋ยวลอยมาไล่
ลอยมาไล่
โอ
โอ้เอา
้
ลอยมาไล่
สุด
ลงศูนย์ออกศูนย์สามเห็นบ่ฮะ
โอ้
ค่ะค่ะ
ปู
ลงศูนย์ออกศูนย์เจ็ด
โอ้สูตร
เห็นบ่ฮะ
ค่ะ
ลงห้าบ้านี่ลอยมาไล่มันได้ห้า
โอ
ห้าตัวเดียว้
ค่ะ
อืมค่ะ
ศูนย์ก็ศูนย์สาม ได้ศูนย์ก็ศูนย์เจ็ดเห็นบ่ฮะอยู่นี่
ครับ
อืม ค่ะ เอาพี่น้องสูตรลอยมาไล่ปูนะคะเนาะ
เลขมัน ลอยมาไล่ เขาที่จับนี่ลอยมาไล่นั่นเขาไม่ได้จับหลายตัวเขาจับนี่ตัวยืนไว้แล้วนี่ นี่เห็นบ่นี่
ค่ะปู
ตัด ตัวกลางนี่ก็ตัด
อืม
เอาไว้สองตัวนี่ยิ่งใส่ศูนย์นี่
ค่ะ
โอ้สักตัวนะ
มันก็ออกศูนย์สาม อันนี้คือกันนี่ตัดนี่ เอาไว้แค่ เก้าเนี่ยก็ตัดเอาไว้สองตัวนี่ห้ากับเจ็ดนี่มันก็ออกศูนย์เจ็ด
โอ้มาค่ะปู
เนาะปูสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
เอา
เจ็ดสามเจ็ด เจ็ดสามเจ็ด แปดหกเจ็ด ศูนย์สาม
ลมดีปัน
อืม ลมครับ โอ้ลงหา
เลขที่ออก
อืม
ห้าเก้า
ห้าเก้า
เอา
โอ้ลงที่หาเลย
โอ้
หาเก้าเลย
อืม
ลูกที่หาเก้าเลย
เอาฟันเลย ปูว่าเลขที่ออกห้าเก้าว่าสั่น
บ้านนี้ จับนี่
เม็ดเดียวเลย
จับสามแถวนี่
ค่ะปู
ตัดเลยได้บ้านนี่ตอนนี้ก็ตัดเห็นบ้านนี่สองอันตัดไป
ครับ
อ๋อค่ะ
ตัวกลางก็ตัดเลยได้บ้านนี่
โอ้ ตัดอืมตัด
ค่ะ
ตัดสาม
ศูนย์ห้าศูนย์เข่ากากบาทได้บ้านนี่บ่ได้ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า
โทร โทรศัพท์ปู
มันกลุ่มกันแล้วห้าศูนย์นั่นบ่ได้ห้าศูนย์ศูนย์ห้าบ่ได้
อืม
โอ
ห้า
เหลือ้เก้าตัวเดียว
ห้าศูนย์ดับบ่ครับ
เลขที่ออกคือห้า
มันตรงกันเลย
มันมันตรงกันละคือดับ
เก้า
โอ
อืม้
อืม
ตัด
สูตรของปูดับ
โอ้ตัดศูนย์อีกค่ะ
เหลือเลขคู่เดียวห้าเก้าเก้าห้าตาราง
เมื่อปูตัดศูนย์
เออเหลือแต่เก้าตัวเดียวโคโลเนาะค่ะปัว
โอ้สาม
ตัวเด่นคือห้าเก้าตัวกันคือเก้าห้า
สามสองกระตัด
ค่ะ มันใจซ้ำได้ปูงอ่ะนี่
เอ้ยล้านเปอร์เซ็นต์พุ่นน่ะ
ล้านเปอร์เซ็นต์ตัด
เอาบานนี่
ปูมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะค่ะ
ขันบ่ได้บ่ซื้อเลขตัวนี้บ่ได้เงิน
เอาพี่น้อง
คือกันกับงวดห้าเจ็ดเห็นปะ
ค่ะ
อืม
มันใจปานนั้นเลยบ่ปูเอาพี่น้อง
อ่าอ่า งวดก้อนน่ะงวดห้าเจ็ดถ้าใครไม่เล่นห้าเจ็ดไม่ได้เงิน
ค่ะงวดนี้คือกันบ่ค่ะ
มันก็ คือกัน
เหมาไผบ่เล่นหาเก่าบ่
อ๋อแคปหน้าจอไว้
ห้าเก้าเนี่ย
ได้เงิน
เนาะครับเนาะแคปหน้าจอไว้ครับผม
ตารางคันผู้ใดบ่ซื้อห้าเก้าบ่ได้เงิน
เอา
ปูว่าใครบ่ซื้อบ่ได้เงิน
บ่แม่นคุยดอก จังทะเบิง
ค่ะ
อืม
คือจังงวดห้าเจ็ดนี่ก็ คันผู้ใดบ่เล่นห้าเจ็ดบ่ได้เงิน
ค่ะ ค่ะ งวดนี้ไผบ่ซื้อหาเก่าบ่ได้เงิน
บ่ได้เงินคันบ่ซื้อห้าเก้า
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะ
มันมีแค่นี้
ค่ะปู
ก็ตกเก้าศูนย์เป็นบนเนาะบน
บนนี่นี่
บน
นี่ห้าเก้าศูนย์ห้าศูนย์เก้า
อืม วิ่งคือหากับเก่าบนล่างเนาะปูเนาะ
วิ่งหากับเก้าบนล่างไปเลย
ค่ะ
มันเป็นสูตรเลข เลขสูตรเลขมันมา เพราะว่าเหตุออกมานั่น คือเลขสูตร ต้องมาให้เห็น อันนี้มันเป็นสูตรสองสามหกงวดก่อนได้นี่ต้องมาให้เห็น
ค่ะ
ที่ว่าไว้ฟังเป็นมา
ค่ะค่ะ
มามาสามศูนย์ศูนย์สามมาหกเจ็ดเห็นมา
หน้าสาม
แมนแมน
โอ้ครับโอ้
มานี่ก็
คือปูเอาให้ฟัง
สามสี่เก้าเลขข้างหน้าผู้ที่ตัดเนี่ยเลขลักร้อยผู้ที่ตัด
ค่ะ
สี่เนี่ยก็ตัดเลยเหลือตัวเดียว
โอ้เหลือเก่าตัวเดียว
เก้าตัวเดียวบนล่างไปเลย
โอ้เอาพี่น้องปูว่าเก่า บนล่างหากับบนล่าง
มันเป็นสูตรเลข ที่จะมาเห็น
อืมขันซ้ายวิ่งฟันเก่าเลยเนาะปูเนาะ
อันนี้มันกากบาทมันเข้าละโกงกันละศูนย์ห้านี่
โอ้บ่มาบ่ปู
ห้าเก้าหกกับบ่ได้เก้าหกกับบ่บ่ได้มันโกงกัน
เก้าหก
เลขที่สิออกก็คือ
อืม
เก้าหกกับบ่มา
อืม
โอ้หาเก้าก็
วงกลมให้ว่ามัน
โอ
อืมค่ะ
มัน้บ่ตรงเส้นคือเป็นเลขดับ
สูตรลอยมาไล่กับตัวนี้ห้านี่ยิ่งใส่เก้านี่
ค่ะ ค่ะ
จับสามตัวนี่
โอ้จับเอาแถบสามตัวเนาะปูเนาะ
งวดก้อนเนี่ยมันกับเขานี่จับนี่ เจ็ด เก้าห้า ตัดทิมนี่หกกับสี่นี่ เก้าตัวนี้มันนี่ตัดเหลือเจ็ดเก้าห้ามันก็ออกศูนย์เจ็ด บาทนี่หนึ่งกับเก้าก็ตัดทิมมันเหลือห้ากับสาม มันก็มาออกศูนย์สาม
ค่ะ
บาทนี่มันก็เหลือจะ
เหลือ
ห้าเก้าเก้าห้าตัวเดียวตาราง
เหลือหาเก้าเก้าหาตัวเดียว
งวดนี้มันสิไป
อืม
ว้า
ใส่เสียเนาะค่ะปูเข้าเต็มเต็มเนาะ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
คันผู้ใดบ่ซื้อห้าเก้าเก้าห้านี่
บ่ได้เงินเนาะ
บ่ได้เงิน
บ่ได้เงิน
ค่ะปู
เอา
ปาดปูว่าปูมันมัน
มานี่ปูปูมั่นใจคัก
อ้าปูมั่นใจคักเนาะค่ะ
มันใจครับ
มันใจปานนั้น
มั่นใจคืองวดหาเจ็ดว่าซั่นพี่น้องงวดนี้มั่นใจคือกันว่าซั่น
อืม
ปูว่างวดนี้มันใจเนี่ยกับล้านเปอร์เซ็นต์สิ
มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์
ล้าน ล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่น
ปูว่า
อนุโลมให้ซื่อๆเด้นี่
นะ
ต่อไปบ่ลงเด้
อ๋อปูอนุโลม
ต่อไปบ่ให้ลงตัวเลขบ่ลงเลย
แม่นบ่ปู
อ่าตอนนั้นละ
แต่ว่าให้ใส่ซื้อเก่าอยู่บ่
บ่ให้แต่ตัวเลขไปลงอยู่เงินลงบ่เงินมานี่
ตัวตัวเลขไป นั่น
ให้ให้ใส่ซื้อเก่าบ่ค่ะปู
มาอนุโลมให้ซื่อๆเด้
ให้ใส่ซื้อปูห้าเจ็ดแปดบ่ค่ะ
ปูหาเจ็ดแปดคือเก่าละ
น
อ๋อครับบ่เป็น
เออเอา
ะ
หยังบ่เป็นหยังครับ
เอาบ่ไปหยังค่ะขอแต่ว่ามีสายาปูเนาะ
ขอแต่ว่า
คัน
ค่ะเนาะ
คันลงปูอื่นเขาบ่รู้
ขอแต่ว่าได้ตัวเลข
เออเอาพี่น้องปูว่า
ปูหาเจ็ดแปดคือเก่า
อืม
ต่อไปก็สิให้ตัวเลขแต่ว่าก็สิให้ใส่หาเจ็ดแปดย่านพี่น้องจำบ่ได้ว่าซั่น
ละ อืม
แต่ว่า มามื้อนี้คลิปพิเศษนะคะ ปูให้สัมภาษณ์นะคะเนาะ ฟังชัดๆนะคะจากปากปูเนาะพี่น้องเนาะฟังดีๆนะคะปูมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ไผบ่ซื้อหาเก้าบ่ได้เงินนะคะเนาะ
โอ้สาม
ตัวเด่นคือห้าเก้าตัวกันคือเก้าห้า
สามสองกระตัด
ค่ะ มั่นใจซ้ำได้ปูงวดนี้
เอ้ยล้านเปอร์เซ็นต์พุ่นน่ะ
ล้านเปอร์เซ็นต์ปาด
เอาบานนี่
ปูมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะค่ะ
คันบ่ได้บ่ซื้อเลขตัวนี้บ่ได้เงิน
เอาพี่น้อง
โอ้คือกันกับงวดห้าเจ็ดเห็นปะ
ค่ะ
อืม
มั่นใจปานนั้นเลยบ่ปูเอาพี่น้อง
อ่าอ่า งวดก้อนน่ะงวดห้าเจ็ดถ้าใครไม่เล่นห้าเจ็ดไม่ได้เงิน
ค่ะงวดนี้คือกันบ่ค่ะ
มันก็ คือกัน
เหมาไผบ่เล่นหาเก่าบ่
โอ้แคปหน้าจอไว้
ห้าเก้าเนี่ย
ได้เงิน
เนาะครับเนาะแคปหน้าจอไว้ครับผม
ตารางคันผู้ใดบ่ซื้อห้าเก้าบ่ได้เงิน
เอา
ผู้ว่าใครบ่ซื้อบ่ได้เงิน
บ่แม่นคุยดอก จังทะเบิง
ค่ะ
อืม
คือจังงวดห้าเจ็ดนี่ก็ คันผู้ใดบ่เล่นห้าเจ็ดบ่ได้เงิน
ค่ะ ค่ะ งวดนี้ไผบ่ซื้อหาเก่าบ่ได้เงิน
บ่ได้เงินคันบ่ซื้อห้าเก้า
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะ
มันมีแค่นี้
ค่ะปู
ตัวตัวเก้าศูนย์เป็นบนเนาะบน
บนนี่นี่
บน
นี่ห้าเก้าศูนย์ห้าศูนย์เก้า
อืม วิ่งคือหากับเก่าบนล่างเนาะปูเนาะ
วิ่งหากับเก้าบนล่างไปเลย
ค่ะ
มันเป็นสูตรเลข เลขสูตรเลขมันมา เพราะว่าเหตุออกมานั่น คือเลขสูตร ต้องมาให้เห็น อันนี้มันเป็นสูตรสองสามหกงวดก่อนได้นี่ต้องมาให้เห็น
ค่ะ
ที่ว่าให้ฟังเป็นมา
ค่ะค่ะ
มามาสามศูนย์ศูนย์สามมาหกเจ็ดเห็นมา
ห้าสามศูนย์
แมนแมน
โอ้ครับ
มานี่ก็
คือปูเอาให้ฟัง
สามสี่เก้าเลขข้างหน้าผู้ที่ตัดเนี่ยเลขหลักร้อยผู้ที่ตัด
ค่ะ
สี่เนี่ยก็ตัดเลยเหลือตัวเดียว
โอ้เหลือเก่าตัวเดียว
เก้าตัวเดียวบนล่างไปเลย
โอ้เอาพี่น้องปูว่าเก่า บนล่างหากับบนล่าง
มันเป็นสูตรเลข ที่จะมาเห็น
อืมขันซ้ายวิ่งฟันเก่าเลยเนาะปูเนาะ
อันนี้มันกากบาทมันเข่าละโกงกันละศูนย์ห้านี่
โอ้บ่มาบ่ปู
ห้าเก้าหกกับบ่ได้เก้าหกกับบ่บ่ได้มันโกงกัน
เก้าหก
เลขที่สิออกก็คือ
อืม
เก้าหกกับมา โอ้หาเก้าก็
วงกลมให้ว่ามัน
โอ
มา
อืมค่ะ
มัน้บ่ตรงเส้นคือเป็นเลขดับ
สูตรลอยมาไล่กับตัวนี้ห้านี่ยิ่งใส่เก้านี่
ค่ะ ค่ะ
จับสามตัวนี่
โอ้จับเอาแถบสามตัวเนาะปูเนาะ
งวดก้อนเนี่ยมันกับเขานี่จับนี่ เจ็ด เก้าห้า ตัดทิมนี่หกกับสี่นี่ เก้าตัวนี้มันนี่ตัดเหลือเจ็ดเก้าห้ามันก็ออกศูนย์เจ็ด บาทนี่หนึ่งกับเก้าก็ตัดทิมมันเหลือห้ากับสาม มันก็มาออกศูนย์สาม
ค่ะ
บาทนี่มันก็เหลือจะ
เหลือ
ห้าเก้าเก้าห้าตัวเดียวตาราง
เหลือหาเก้าเก้าหาตัวเดียว
งวดนี้มันสิไป
อืม
ว้า
ไสเสียเนาะค่ะปูเข้าเต็มเต็มเนาะ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
คันผู้ใดบ่ซื้อห้าเก้าเก้าห้านี่
บ่ได้เงินเนาะค่ะ
บ่ได้เงิน
บ่ได้เงิน
ปู
เอา
ปาดปูว่าปูมันปู
มานี่ปูปูมั่นใจคัก
อ้าปูมั่นใจคักเนาะค่ะ
มันใจครับ
นั่นใจปานนั้น
มั่นใจคืองวดหาเจ็ดว่าซั่นพี่น้องงวดนี้มั่นใจคือกันว่าซั่น
อืม
ปูว่างวดนี้มันใจอิหยังกับล้านเปอร์เซ็นต์ติ
มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์
ล้าน ล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่น
ปูว่า
อนุโลมให้ซื่อๆเด้นี่
นะ
ต่อไปว่าลงเด้
โอ้ปูอนุโลม
ต่อไปว่าให้ลงตัวเลขไปลงเลย
แม่นบ่ปู
อ่าตอนนั้นละ
แต่ว่าให้ใส่ซื้อเก่าอยู่บ่
บ่ให้แต่ตัวเลขไปลงอยู่เงินลงบ่เงินมานี่
ตัวเลขไป นั่น
ให้ให้ใส่ซื้อเก่าบ่ค่ะปู
มาอนุโลมให้ซื่อๆเด้
ให้ใส่ซื้อปูห้าเจ็ดแปดบ่ค่ะ
ปูหาเจ็ดแปดคือเก่าละ
อ่
อ๋อครับบ่เป็นหยัง
เออเอา
าเอาบ่ไปหยังค่ะขอแต่ว่ามีสายาปูเนาะ
บ่เป็นหยังครับ ขอแต่ว่า
คัน
ค่ะเนาะ
คันลงปูอื่นเขาบ่รู้
ขอแต่ว่าได้ตัวเลข
เออเอาพี่น้องปูว่า
ปูหาเจ็ดแปดคือเก่า
อืม
ต่อไปก็
ละ
คือสิเข้าใจแล้วนะครับเนาะปูมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นเพิ่นว่าออกแท้แน่นอนไผบ่ได้ซื้อหาเก้าบ่ได้กินเพิ่นว่าซั่น ก็กราบขอบคุญขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงพารวยครับ ครับอืมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงกันครับเอาไว้คลิปหน้าพอกันไหมครับกราบสวัสดีครับ